สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ตอนหัวค่ำอยู่เลยนะคะ แต่ก็มืดๆนิดนึง เพราะว่า ที่บ้านจะใช้ไฟแบบนี้นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่ามันจะมืดนิดนึง แต่วันนี้เราจะมาทำมัสมั่นหมูให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ ซึ่งทำตอนมืดๆ พอมัสมั่นพอเช้ามาก็จะทานอร่อยค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ไปค่ะ อื่นเรามาดู วัตถุดิบกันก่อนนะคะ จริงๆแล้วมันต้องมีสับปะรดด้วยนะคะ แต่ว่าพอดีสับปะรดไม่มี นี่ก็เอาเท่าที่มีนะคะ คือมีมันฝรั่งมะเขือเทศ หมูชิ้น กะทิ แล้วก็เครื่องแกงมัสมั่นค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีน้ำปลาน้ำตาลชูรส ถ้าใครจะใส่นะคะ แล้วก็ พวก ซอสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ไปค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ นี่ใส่น้ำกะทิลงไปเลยนะคะ ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ อันนี้เราก็จะใส่พริกแกงลงไปนะคะ ซึ่งก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เราไม่ได้แกงแบบที่ อันนี้เราก็ หอมมากๆเลยค่ะ ใส่ นี่นะคะ เราใส่หมูลงไปค่ะ แล้วเราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ แล้วก็นี่ก็คือมันฝรั่งค่ะ ใส่น้ำไปนิดนึงค่ะ เดี๋ยวมันจะข้นเกินไป อันนี้เราก็ ใส่ ซอสเห็ดหอมนะคะ แล้วก็นี่คือ ซอสภูเขาทองค่ะ แล้วเราก็ จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ รู้สึกว่าจะเอาหวานนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราก็รอให้ ผัก หมูสุก เราก็ยกขึ้นตั้งโต๊ะได้เลยไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ใส่น้ำไปอีกนิดนึงนะคะนี่ค่ะ มัสมั่นก็ใช้ได้แล้วนะคะ นี่เราตักใส่จานทานได้เลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เราไม่มีถั่วที่จะใส่นะคะ ธรรมดามันต้องมีถั่วด้วยค่ะ สำหรับคลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกันคอยติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ มัสมั่นนะคะ อร่อยค่ะ